อู้สองตัวอู้สามตัวเอาเอาตกไปแล้วครับผมนั่น
ตกครับผม
<laughs> ตกต้นไม้ไปแล้วครับผม
อะไรก็ไม่คาดคิดครับตกครับ
โอ้ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องและอาจารย์ทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันหยุดวันอาทิตย์ครับ โอ้ หาต่อนกครับผมวันนี้ โอ้เช้ามาก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วครับผม นกก็ไม่มีขันเลยครับ อ่ะยังไงเดี๋ยว มาลองขึ้นดูครับผมวันนี้ก็เอานกฝึกมาครับผมเจ้าสายฟ้าครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะลองขึ้น ต้นข้างหลังนี่เลยครับผม โอเคครับ โอเคครับผม มาลุ้นกันว่า เจ้าสายฟ้าจะขันหรือเปล่าครับโอเคครับ วันนี้ก็มากับนู่นครับมากับเซียนแปมครับผม นั่งอยู่นู่นครับ ให้เซียนแปม เล่นเจ้ารถถังครับผมเอาเจ้ารถถังมาตัวตัวหนึ่งครับ เซียนแปมสายปีนครับผมนู่นใส่อยู่ฝั่งโน้นครับผม น่าจะนกเข้าหรือเปล่าครับได้ยินเสียงนกโตคูครับ โอ้เข้าแล้วครับผม เข้าใจรถถังแล้วครับ โอ้เสียงแปมรุ่น <laughs> เสียงแปมรุ่นครับผม อ๋อ คูไรเนาะอยู่ๆก็คูเฉยๆเลยครับผมนกฝึก ฝั่งนู้นนะครับ ตรงนี้ครับผม มีนกป่าแอบเข้าเปล่า อยู่ๆก็คูขึ้นเลยครับผม ส่วน ทางโน้นก็ นกก็เข้าก็ไม่สู้ครับผม นกป่าก็ไม่สู้ครับ ที่เขาเจ้ารถถังครับผม โอ้ ร้อนอบอ้าวมากครับผมหลังจากฝนตกเสร็จโอ้ นกป่าก็ไม่ขัน เราดูครับผม มาดูเซียนใหญ่เราครับเป็นยังไงบ้างครับทางนี้
มีแต่ลูกนกเข้าครับผม
โอ้
เข้าสองตัวสามตัวครับ
นกป่าไม่สู้
นกปลาไม่สู้เลยครับน่าจะเป็นลูกนกแล้วก็ ไม่ยอมขันเลยครับ
เงียบไปแล้วครับตอนนี้ ส่วนนกฝึกผมก็โอ้ โอ้คุยแล้วครับ ว่าคุยอะไรหรอครับผม
เฮ้ย นั่นเข้าแล้วข้างหลัง โดดไปแล้ว อ้าวโดดไปแล้วครับยังไวโอ้โหรู้ตัวผมเลย
นกเข้าหรือเปล่า
โจ้เร็วหนูเข้าแล้ว นั่นโดดไปแล้ว
นกเข้าครับผม นู่นนะครับผมไกลๆนู่นเลยนะครับ อ้าว ทำไมถึงเงียบ เกิดอะไรขึ้นอีก เงียบหมดเลยครับผมตอนนี้ ถังจัดแล้วครับผมรถถังจัดแล้วครับตอนนี้ ไปดูครับผม นั่นครับเซียนแปมกำลังขึ้น ไปแล้วครับ ไม่รู้ว่าเสียงอะไรยังไงครับนกมันเข้ามา หลายตัวครับผม เข้ามามันเงียบครับผมมันไม่สู้ครับ นี่ครับ นี่ มาแล้วรถถังมาแล้ว นี่ครับสายปีนของแท้ครับผม ดูครับ นี่แหละครับ
ถ้าเป็นเสียงใหญ่ก็โชคดีนะครับเพราะว่ามันบินมาจากตรงนี้นะครับ
อ่ะเดี๋ยวเรา
กินที่เสียงใหญ่ร้องนะครับ
มาดูตัวตนกันนะครับ อ่ะลงมาแล้วครับ
โอ้โห
โอ้นู่นนู่นอีกตัวโอ้ โอ้สองตัวโอ้สามตัวเอาเอาตกไปแล้วครับผมนั่น
ตกครับผม
<laughs> ตกต้นไม้ไปแล้วครับผม
อะไรก็ไม่คาดคิดครับตกครับ
โอ
โอ้
้ อ่ะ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  มาดูตัวหน่อยครับ โอ
ผม้มาเสียงใหญ่ครับ ตัวนี้
สวยครับผมจับขาดูดิ
โอ้โหชิดมากครับ ขาใหญ่ด้วย
ฮะ อันนี้ครับผมเฉลยครับ ไหนครับ
นี่ครับ
สวยครับผม มันมี มันมีเสียงใหญ่ครับผมตัวหนึ่งครับ อยู่ตรงนี้แหละครับเมื่อกี้มันขัน แล้วไม่รู้ว่ามัน เข้ามายังไงไม่รู้ครับไม่ได้ยินเสียงครับผมเข้ามาก็ติดเลยครับ นี่
แต่ต้องฟังดูเสียงครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูก่อนครับว่าจะถูกตัวไหมโอเคครับผมเดี๋ยว มาแล้วครับผมนี่ครับสุดยอดครับผม นะ
โอ้
ขึ้นไว้ที่เดิมครับผม
มีบาดแผลนะครับ นี่ครับนิดนึงตกต้นไม้ นี่ครับเดินลงแล้วถืออย่างนี้ครับแล้วมันตก
อ่ะโอเคครับผม เดินมาเอานกลง ดีกว่าครับผม โอ้นี่ครับ คนมาสวนครับผมโอ้เสียงดังโวเวกเลยครับผม นู่นก็ก่อสร้างก็ป้งปังป้งปังอะไรก็ไม่รู้ครับผมโอ้ นกก็ไม่ขันเลยครับขันขันหยุดหยุดครับผมโอ้ เดี๋ยวเอาลงดีกว่าครับย้ายไม้ดีกว่าครับผม นี่ครับอยู่ต้นนี้ครับผม อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเอานกลงก่อนนะครับ ครับผม มาขึ้นเป็นไม้ที่สองแล้วครับผมต้นมะขามต้นเก่าแล้วครับที่เคยมาใส่ ก่อนก่อนนู้นครับผม อ่ะก็ขันแล้วครับ ส่วนเซียนแปมก็ เซียนแปมก็อยู่ข้างในนู้นเลยครับผมเซียนแปม ยังอยู่ไม้เดิมอยู่เลยครับ อ่ะเดี๋ยว เราติดตามรอลุ้นกันนะครับผม โอ้ ตอนนี้ก็ อากาศก็เริ่มมืดมาแล้วครับ โอ้ เหมือนฝนจะตกครับผม เดินออกมาถึงรถ นกบินเข้าพอดีเลยครับผม โอ้มาอย่างไวครับผมตัวนี้ เอา คูสู้นกโตแล้วครับผมนกป่า นกป่าเสียงกลางครับผม เอาเอา มีลุ้นครับผมอย่างนี้ โดดไปโดดมาอย่างนี้มีลุ้นครับผม มืดหน่อยนะครับผม ครับผมเอานกลงมาแล้วครับผม โอ้ไม่หมานเลยครับผมวันนี้ โอ้ นั่งรอเซียนใหญ่ของเราครับผม ไม่รู้ว่าจะจะยังไงครับผมจะมีหมานอีกหรือเปล่าครับผมนุ่นกำลังเดินมาครับผม สำหรับตัวที่เข้า เจ้าสายฟ้าก็ บินออกไปครับผม จากนั้นก็ไม่มีนกมาอีกเลยครับเงียบ โอ้ฟ้าก็ร้องครับผมตอนนี้ ฝนน่าจะตกแน่ๆเลยครับผมเลยต้องรีบเอาลงแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวเราเซียนใหญ่ของเราครับผมว่าจะมีความหมานอีกหรือเปล่า กำลังเดินมานู่นครับผม สรุปคลิปกันครับผมวันนี้ เซียนใหญ่ของเราก็จัดมาหนึ่งเต็มครับผมนี่ครับ
เรียบร้อยครับ
อ่าเจ้ารถถังจัดนะครับผม ส่วน เจ้าสายฟ้าก็ นกเข้าก็ไม่เหยียบครับผมเมื่อกี้ นี่ครับเจ้ารถถัง เจ้ารถถังยังคึกอยู่ครับ แต่ไม่ค่อยขันเลยครับผมวันนี้กันขันหยุดหยุดครับ อ่ะโอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม อ่า อันนี้ก็ไม่แห้วครับ เสียงแต้มจัดมาหนึ่งแต้มครับผมโอเคครับผม ใช่ แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับอ่าเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม
สวัสดีครับผม